โดราเอมอนตอนรองเท้าเต้นไม่หยุด
แหมตลกจริงๆด้วย
ใช่การเต้นของโนบิตะน่ะ
เต้นเก่งไปก็ไม่ได้ทำอะไรให้ชีวิตมันดีขึ้นสักหน่อย
อันนั้นน่ะดีก็แค่เต้นโดเอ้ย
ใช่แล้วล่ะก็อีแค่เต้นน่ะ
เท่มากๆเลยนะสุดยอดเลย
ฮะ
คิสุงิเคยเต้นมาก่อนละจ๊ะ
เปล่าหรอกแค่ดูตัวอย่างแล้วก็หัดเต้นเองนะ
เท่จริงๆเลยเนาะคนที่เต้นเป็นเนี่ย เธอนี่ทำได้ทุกอย่างเลยเนาะ
ดีละพวกเรามาตั้งทีมเต้นแล้วก็เปิดเวทีโชว์กันดีกว่านะ
เออก็ดีนะฉันจะไปขอให้ดีไซเนอร์ที่รู้จักกับพ่อออกแบบชุดให้นะแอนดีป่ะ
ฉันขอร่วมด้วยคนสิ
เออ
โดราเอมอน ฉันอยากเต้นเท่ๆให้ชิซุกะเห็นแล้วก็ชมว่าสุดยอดบ้างอ่ะ
อ้าวถ้างั้นก็พยายามฝึกซ้อมเข้าสิ
ถึงซ้อมไปก็ไม่มีทางเก่งขึ้นมาได้หรอก
เฮ้ยนายมันก็คิดซะอย่างนั้นแหละนะถ้าไม่ลองดูก่อนแล้วจะรู้ได้ยังไงเล่าไหนลองเต้นให้ดูหน่อยดิ
ไม่เอาหรอกเดี๋ยวนายก็หัวเราะฉัน
รับรองไม่หัวเราะหรอกนะเอาแล้วเข้าแล้ว
เอาก็ได้
เอาเลย1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 เอออ่ะ บอก
ยื้อหัวเราะ
มันช่วยไม่ได้นะรองเท้าเต้นไม่หยุด
ฮะ โอ้กลายเป็นพอดีกับเท้าเลยแต่ใส่ไอ้นี่แล้วจะเต้นได้จริงๆอะเหรอ
ก็ทดสอบดูไหมเล่า
อ่ะ ขยับเอง โอ้
จะ
โหสุดยอดเลยฮะนี่เห็นไหมฉันเต้นได้แล้วอะ
รองเท้าคู่นี้น่าจะทำให้เราเต้นเข้ากับจังหวะเพลงที่ได้ยินอย่างลงตัวเลยเพลงไหนก็เต้นได้หมดเลย
นี่มันท่าเต้นอะไรกันเนี่ย
อาวาโอโดริไงเล่า
ก็สนุกดีเหมือนกันนะ ไปอวดชิซุกะกันเถอะเขาคงตกใจแน่ๆเลยอ่ะ
ฮะ
อุ้ยแย่แล้วลืมจนได้ลืมจนได้อันนี้แม่จ๋าเห็นซองใส่เอกสารของพ่อไหม
เอ๊ะอันนี้เหรอคะ
นั่นนั่นนั่นเฮ้ย
พ่อครับ
จะรีบไป
พ่อครับพ่อครับ
อะไรรีบไปเลยละ
พ่อครับ แย่แล้วสิคือใส่รองเท้านั่นนะไม่ว่าจะทำอะไรถ้ามีเพลงดังพ่อจะเต้นทันทีเลยอะสิ
งั้นก็ตามไปกันเถอะ
ไป
เจอแล้วอยู่นั่นไง
ผ้าคลุมล่องหน
เอ๊ะประตูเปิดได้ไง ประตูเปิดเองเหรอ
ไหนเอาไปทางโน้นไปเร็ว
ชั้นบน พ่อ
ขออนุญาตครับ
เข้าไปแล้วอ่ะจะทำไงดีอ่ะ
เฮ้ยเข้าไปเถอะ เข้าไปดีกว่า
ผมต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่กรุณาสละเวลามีค่าที่มาในวันนี้นะครับ ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตอธิบายแผนงานครั้งต่อไปของเราเลยนะครับ
แล้วทำไงถึงจะถอดรองเท้าพ่อได้เล่า
ก็ต้องทายาจักรจี้ที่เท้าของพ่อซะก่อนนะมันจะทำให้พ่อจักรจี้เท้าสุดๆเลยแล้วจากนั้นก็จะทนไม่ไหวจะต้องเปลี่ยนรองเท้าเองนั่นแหละ
นี่นี่เองอ่ะ
เอาละนะเอานะ เอ้ย
โทษทีนะ
เต้นใหญ่แล้ว
ครับ เอ๊ะที่นี่ไม่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวโทรมาส่งเดชเป็นอะไรเหรอ
ไม่เปล่าครับ
ตอนนี้แหละเอาเลย
ได้
เดี๋ยว
มาอีกแล้ว โอ้ยใครโทรมาตอนนี้ ก็บอกว่าไม่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวไง
ขออภัยด้วยนะครับ
ว่าแต่ว่า มาอีกแล้ว คราวนี้ไม่รับสายโนบิคงจ้า นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ เฮ้ยไอ้นั่นไอ้นั่น
เฮ้ย
โอ้ยหมุนติ้ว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 อย่า
ท่านประธานท่านเป็นอะไรครับท่านครับ
เปล่าแค่เวียนหัวนิดหน่อยนะสงสัยจะคงจะเหนื่อยมากเกินไปละมั้งเนี่ย ยังไม่เที่ยงเลยแต่ออกไปกินข้าวด้วยกันดีไหม
ครับงั้นผมขอไปด้วยนะครับ
หิว
เป็นแปลกๆจับกลฮะ
ในเมืองนะมีเสียงเยอะซะด้วย
ต้องถอดรองเท้าให้ได้ก่อนที่พ่อจะเต้นอีก
นั่นดิ
ฮะ
เอาอีกแล้ว นี่โนบิตะมาทางนี้แล้วเข้าแล้วเร็ว
ทำอะไรยุกยิกยุกยิก
คือว่าขึ้น1 2 1 2ออกกำลังกาย1 2 1 2
โอ้จะเป็นคนไร้พุง
อีกแล้วอีกแล้ว
อีกแล้ว
ยุกยิกยุกยิก
เฮ้ย พอจะครับ
ไ
ฟฉาย ย่อส่วน
เออเออ เออ
เฮ้ยเกือบไป
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะทำไมรถฉันเหลือคันแค่นี้เองอะ
ขอโทษนะครับ เดี๋ยวทำให้เหมือนเดิมครับ
มันเผาไหมครับ
ยังหาจังหวะถอดรองเท้าพ่อไม่ได้สักที
คงต้องคอยระวังไม่ให้พ่อได้ยินเสียงเพลงอะนะ เฮ้ยโถ่เอ้ยทำไมต้องมีเสียงมากมายแบบนี้เล่า เออ ไอ้โนบิตะเอาไอ้นั่นไปไว้ไกลๆ
โอเค
โอ้ยโห จะ
อะไรโนบิคุงเป็นอะไร เป็นโรคชักกระตุกเหรอ นี่ล้อฉันเล่นหรือไงเนี่ย
แย่แล้วแย่แล้วรีบปิดเพลงเร็วๆ
ปิดหยุด หยุดแล้ว
ทำไงดีทำไงดี
ให้นี่โนบิคุง ทำอะไรเนี่ย ไม่นะโนบิคุงอย่าทำอย่างนี้นี่การจะเต้นอย่างนี้ต้องเต้นอย่างนี้เท่านั้น อย่า
ทำอะไรของเขาเนี่ย
นี่คิดอะไรกับฉันเนี่ย
ท่านประธานครับคือว่าร่างกายมันขยับไปเองนะครับ
โนบิคุง
ครับ
จบสิ้นแล้วล่ะ
เธอเนี่ยสุดยอดเลยนะ
อย่า
เต้นเก่งมากเลยจริงๆแล้วฉันกับภรรยากำลังเรียนเต้นลีลาศอยู่นะแต่ฝีมือไม่ค่อยพัฒนาเท่าไหร่ เมื่อกี้นี้เธอทำให้ฉันจำจังหวะได้แล้วนะแม้ขอบใจจริงๆสอนฉันให้มากกว่านี้ได้หรือเปล่า
ครับด้วยความยินดีครับ เคล็ดลับในการเต้นอยู่ที่ความพลิ้วนะครับ
โอ้เหรออยู่ที่ความพลิ้วเหรอ
อีกอย่างนะครับมันอยู่ที่ใจครับ
อ๋ออยู่ที่ใจเหรอ
เอ้ยให้ตายสิทีแรกนึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว
แต่ว่ารองเท้าเนี่ยสุดยอดไปเลยเนอะ
เออฮ่าใช่ไหมเล่า
อืม ไปได้ใช้ไม่ได้เลย ต้องพูดกี่รอบที่จะเข้าใจอ่ะเนี่ย
โธ่แล้วจะให้ทำยังไงเล่า
ก็บอกว่าให้มันเย่มากกว่านี้ไง ออกท่าแบบตุ้มๆแล้วก็พาจบแบบเนี้ยเข้าใจยังฮะ
ไม่เห็นจะเข้าใจเลยอ่ะ
แล้วทำไมถึงไม่เข้าใจฮะ
ใครจะไปเข้าใจกันล่ะ
ฮะ
โอ้ยวู้
โอ้
จะไม่ฉันร่วมทีมจริงๆนะเหรอฮะ
โนบิตะ โอ้ดูชุดเท่ไหม อุ้ยไมเคิล
โอ้โห เฮ้ย ไมเคิลแจ็คสันเลยเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่เล่นเลยนี่โนบิตะ
เท่านี้มันไม่เท่าไรหรอกนี่มันแค่อุ่นเครื่องเท่านั้น
ฮะแต่ว่าไม่เห็นจะเท่าไหร่เลยนี่นา
น่าประทับใจจังตรงกับภาพในใจของฉันเลยดีละงั้นมีแค่โนบิตะกับฉันสองคนพอแค่นี้ก็จับ
เอ้าแล้วพวกเราล่ะแอน
หมดธุระพวกนายแล้วกลับเลยชิวชิวชิว
เอา
เห็นเริ่มหรือยังเนี่ยรออยู่ตั้งนานแล้วสิ
ชะจะให้เจ้าโนบิตะเด่นอยู่คนเดียวเหรอฉันอุตส่าห์หาชุดมาให้แท้ๆ
นั่นไงมาแล้ว เท่จังเลย
เอาล่ะทุกคนขอบใจมากที่มารวมตัวกันวันนี้นะ ขอต้อนรับสู่คอนเสิร์ตเดี่ยวของฉัน
คอนเสิร์ตเหรอ คอนเสิร์ตเหรอ
วันนี้พิเศษเพราะมีแดนเซอร์รับเชิญมาเต้นด้วยคือโนบิตะสนุกให้เต็มที่นะทุกคนเอาล่ะ
เต้นไม่ถูกเลย
โอ้โห
แต่ก็ยังดีแหละที่ไม่ต้องยืนฟังในระยะเผาขน
ไม่เห็นรู้เลยว่าจะให้มาเป็นแดนเซอร์ ช่วยหน่อยสิ
โดราเอมอนตอนทานุกิที่หลงรักโดราเอมอน
น่ารักจังเลย
ที่ภูเขาหลังโรงเรียนมีเยอะเลย
ไม่อะไรเหรอ
ดูสินั่น
อ๋อ โอ้ ต้องหมาหน้าตาปากดิ
ทานุกิตาหักเล่า
นี่ดีละต้องจับให้ได้เลยแบบนี้
เฮ้ยทำแบบนั้นน่าสงสารมันนะ
ว่าไงนะแกบังอาจสั่งสอนฉันอย่างนั้นเหรอโนบิตะฮะ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
เอาละเอาละโอ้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  อยู่นิ่งๆอย่าขยับชนนะ เชอะโอ้โหเหมือนฉันเหรอแกเอ้ยหน่อยจะไอ้หยุดนะ บอกให้หยุดไงไงหนีไปไหน จะหนีไปไหนพร
โอ้ยพอที่เธอใจแอน
อะไรอีกอะฮะ
กลับไปแล้วครับ
เฮ้ยนั่นน่ะสินะอากาศดีจังเลยเนาะ โอ้ยฉันนี่ช่างมีความสุขจริงๆเลยที่ได้อยู่แบบนี้กับน้องมีจังแค่2 ต่อ 2
ไปกันแล้วนะครับ
เจอโนบิตะ
เฮ้ย
นี่โนบิตะ
ไม่มีอะไรหรอกฉันไม่ได้ปิดบังอะไรทั้งสิ้นนะ
อ่ะฉันไม่ได้ถาม
คือว่าอันนี้ฉันเอามากินเองนะ บนก่อนนะกำลังรีบ
ท่าทางแบบนี้นะน่าสงสัย
ไม่ต้องห่วงนะออกมาเถอะนะ
นี่โนบิตะ
โดราเอมอน
อย่างที่คาดเลยนึกแล้วเชื่อว่าต้องเป็นแบบนี้ นายจะเอาอาหารให้สัตว์ป่ากินสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะรู้มา
อ้าวออกมาแล้ว
เจอเอ๋ย ทานุกิดิ
ไงน่ารักใช่ไหมล่ะ
น่ารักจังเลย โอ้โห
เออ
โอ้ย โอ้โหไม่ต้องมาใกล้เลย
เอ้ยดีกับฉันนะไม่เห็นจะยอมเข้าใกล้เลยสงสัยคงคิดว่าโดราเอมอนเป็นพวกเดียวกันแล้วใช่ไหม
เฮ้ยฉันไม่ใช่ทานุกิสักหน่อย
เอ้ยจริงสิให้เจ้าหนูนี่ชื่อทานุโกะแล้วกันนะ
ทานุโกะเหรอ
ดีใจแอนรอด้วยดิ
อ้าว
นายจะจับตัวมันไปทำไมเหรอ
ถ้าขืนเป็นแบบนี้ฉันไม่มีทางสงบใจได้หรอกนะรู้ไหม
โดราเอมอนปกป้องทานุโกะทีนะ คิดซะว่าช่วยพวกเดียวกันก็แล้วกัน
จะเอ๋ยก็บอกว่าฉันไม่ใช่ทานุกิไงเล่า
ออกมานะจะทานุเกะ
เอ้ย
จะ
เร็วๆเข้าสิ
ใบไม้แปลงกาย
นั่นอะไรอ่ะ
เอานะคอยดูแล้วกัน ขั้นแรกก็ต้องซ่อนรังของเขาซะก่อน
เจอยังออก
ไม่เจอ
ไปอยู่ที่ไหนนะเจ้าทานุกิเนี่ย
เจ้าทานุกิ
เอางี้พวกเราแยกกันหาดีกว่า
ได้ทางนี้เหรอ
เมื่อรู้สึกถึงอันตรายใบไม้แปลงกายจะปล่อยคลื่นพิเศษออกมาทำให้สามารถแปลงร่างเพื่อป้องกันตัวเองได้
ทีนี้ก็อยู่ได้อย่างปลอดภัยแล้วสินะ
จะโอ๊ยอะไรเล่าแล้วกันแบบนี้ได้ไง
โอ้ น่าอิจฉาโดราเอมอนจังเลยเนื้อหอมสุด
โอ้ยแบบนี้ลำบากใจนะถ้าไม่ใช่ทานุกิสักหน่อยดีนะ เฮ้ยยังไงก็ต้องรีบกลับก่อนละ มีจักกำลังรอฉันอยู่ด้วยเด้
อ้าวอะไรอะ
แงว น้องมีจัง ไม่อยากเลยไม่ได้เลยน้องจ๋า
ว้ายมีอะไรเหรอครับ
เอ้ย
ปลาเหรอ ทำไมถึง
ไก่แกล้งเล่นแบบนี้นะ
ไม่ใช่ผม
นะครับไม่ใช่
อะไรอีกล่ะครับ คราวนี้เป็นเห็ดหอมเหรอ
ฝีมือใครเนี่ยไปหาตัวคนร้ายมา
ครับครับ
น้อยนะเดี๋ยวเธอ
ถึงจะบอกให้หาตัวคนร้ายก็เถอะโดราเอมอนก็พึ่งพาไม่ได้เลย
ฮ่าฮ่านี่นะแทนความรู้สึกของฉันนะ ถามว่าอร่อยไหมเหรอ อันนี้มันกินไม่ได้หรอกแต่ว่ามันสวยใช่ไหมล่ะเนาะ เออ เอ้ยเดี๋ยวมีจัง เอ้าโถ่เฮ้ยมีจังดอกไม้ของฉันก็สวยเหมือนกันนะนี่ไงมาดูสิมาดูหอมด้วยเจ้าเอ้ยไม่จริงนะมีจัง เฮ้ย
เอ้ยโดราเอมอนดูสิ
อ๋อ
เอ้ย มีไม้แกะสลักเหรอ
ไม่หรอกเจ้านี่ก็คือ
ทานุโกะ
อ๋อว่าแล้วเชียว
มาทำอะไรในที่แบบนี้น่ะ
อะไร อันนี้ให้ฉันเหรอ
อ๋อรู้แล้วที่แท้ทานุโกะชอบโดราเอมอนน่ะเองอะ
จ้า
เนี่ยเขาตั้งใจให้เป็นของขวัญเลยนะ โดราเอมอนเองยังเตรียมของขวัญให้มีจังเลยนี่นะ
คือเอ้ยเรื่องนั้นมันก็ใช่อยู่หรอกนะ
ถ้างั้นปลาพวกนั้นกับเห็ดหอมก็ คนร้ายตัวจริงก็คือทานุโกะเองเหรอเนี่ย
เจอตัวจนได้
จ้า
เจ้าทานุกิขี้ขโมย
ฮะ
เธอเป็นจ่าฝูงของทานุกิสินะใช่ไหม
คือผมไม่ใช่ทานุกิหรอกนะครับ
ไม่ต้องมาโกหกเลย เดี๋ยวจะจับไปให้หมดเลยดีไหม นะอย่าหนี
ด้วยนะครับ
หยุดนะ
นี่ของที่บ้านคุณคามินารีเหรอ ไม่ได้นะเอาลูกพลับของคนอื่นมาแบบนี้ได้ยังไงกันเล่าเดี๋ยวฉันจะเอาลูกพลับไปคืนเขาส่วนเธอนะห้ามลงจากภูเขาไปไหนอีกเชียวนะเข้าใจไหม วันนี้ต้องเล่นกับมิจังให้ได้เลย มิจัง คือว่านะวันนี้อ่ะคืออ้าวมิจังเอ้ย เดี๋ยวก่อนเด้ เอ้ยฮะ เลยกลายเป็นว่าโดนมิจังเข้าใจผิดไปเลยอ่ะ ฉันน่ะเป็นแมวนะไม่ใช่ทานุกิ ขอละอย่ามาก่อกวนฉันไปมากกว่านี้เลยนะ
โดราเอมอนน่ะเขาชอบมีจังตัวนั้นมานานแล้ว
น้องมีจังจ๋า
จับตัวได้แล้วนี่ไงล่ะดิ
ดีมากเลยออก
เอ๊ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยนี่แกทำอะไรกับตัวฉันฮะ อ้าว
อ้าวหนีไปแล้วอ่ะ
ตามไปจับมันเนี่ย
ไอ้นี่ตัวฉันนี่นา หยุดนะหยุดหยุดเดี๋ยวนี้
อ่ะหน่อยแกนี่แหละไปไหนจะไปไหน
โอ๊ยเจ็บนะโอ๊ยบอกว่าเจ็บอ่ะเจ็บโอ๊ย
นี่นะ
โอ๊ยเจ็บโอ๊ย
ถ้าหากไม่มีธานุโกะเข้ามายุ่งฉันก็คงจะไม่โดนแย่งมีจังไปหรอก
ทานุโกะนะเขาไม่ได้มีเจตนาร้ายหรอกนะ
โอ้จบสิ้นแล้วทุกอย่างเลย มีจังมีจัง อะไรว่าไงนะ อะไรเหรอ มีจัง เฮ้ยเฮ้ยดีแน่ ใครกล้าละแกมีจังฉันไม่ยอมยกโทษให้แน่ นี่ จ้าฉันไม่กลัวนายหรอกจะบอกให้ เพื่อปกป้องมีจังไม่ว่าอะไรฉันก็ทำได้ทั้งนั้นเลย ยังไงฉันก็พึ่งพาได้จริงๆนะเหรอ โอ้โหโหนก็นะก็นะแม่แห่อะฮะอะฮะอะฮะ
เดี๋ยวนะ ทำไมสิงโตถึงได้
โนบิตะ
โดราเอมอน นี่
อ้าวใบไม้แปลงกายนี่นะมาอยู่นี่ได้ยังไงเล่า อะ สิงโตตัวเมื่อกี้ เป็นทานุโกะเนี่ยเองอะ
ทานุโกะเหรอ
เออเขาทำเพื่อให้ฉันกับมิจังคืนดีกันไงเล่า ทานุโกะ ขอบใจมากขอบใจนะ
อ๋อ อันนั้นลูกเหลือ